បងប្អូននេះវីដេអូប្រទេសសៀមថ្ងៃនេះតែម្ដងលិចស្ទើរគ្រប់កន្លែងណាបងប្អូន។ កន្លែងណាដែលអត់គិតថាលិចក៏លិចដែរ ព្រោះកន្លែងហ្នឹងវាខ្ពស់ខ្លាំង តែលិច លិចចង់ដល់ដំបូលដូចគ្នាបង។
น้ำเยอะมาก ถึงหัวเข่าเลยครับตรงนี้
អាចមើលទៅថាមានព្រឹត្តិការណ៍អីខ្លះកើតឡើងណាបងប្អូនណា។
คลิปที่ให้ดูไปนะพี่น้องนะ คืออย่างต้นคลิปก็เป็นคลิปของไอ้อินฟลูเขมรนะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นอยู่ต่างประเทศ อยู่ประเทศเขมรเองเนาะ ก็ดูถูกเยาะเย้ยนะพี่น้องเนาะ เขาจะเยาะเย้ยนะ เวลาน้ำท่วมนะพี่น้อง น้ำท่วมประเทศไทย เขาเยาะเย้ยดูถูกถากถาง แต่วันนี้เนาะ บ่าวยอดก็จะนำคลิปวิดีโอนะพี่น้อง น้ำท่วมทางฝั่งเขมรเองนะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ เขมรก็มีนะพี่น้อง บางพื้นที่ท่วมหนักมาก เดี๋ยวบ่าวยอดจะขึ้นให้ดู นี่คือภาพบรรยากาศน้ำท่วมนะพี่น้อง น้ำท่วมทางฝั่งเขมรนะพี่น้อง แถวเมืองกำปงจามนะพี่น้อง อยู่ประเทศกัมพูชาหรือว่าเขมรนั่นแหละพี่น้อง ซึ่งบางพื้นที่ท่วมเยอะมากเนาะ และก็บางพื้นที่ก็เริ่มจะท่วม ถือว่าเป็นประเทศที่คนไทยบอกว่าโดนคำสาป ทำไมถึงบอกว่าโดนคำสาป เพราะว่าเขาก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีนะเนาะ เขาดูถูกประเทศไทยก่อน อย่างเช่น ช่วงนี้มีน้ำท่วมอยู่ประเทศไทยนะพี่น้องเนาะ หลายจังหวัดอยู่ เขาก็เอาคลิปอันนี้แหละไปปั่น แล้วก็ไปดูถูกเหยียดหยามเนาะ แต่พอวันนี้คือน้ำก็เริ่มท่วมนะพี่น้องเนาะ ท่วมฝั่งเขมรเหมือนกันนะพี่น้อง บางที่ก็ถือว่าหนักมากเนาะ เดี๋ยวบ่าวยอดจะขึ้นคลิปให้ดูพี่น้อง นี่เป็นภาพบรรยากาศน้ำท่วมจริงๆ นะพี่น้อง ทางฝั่งเขมรเนาะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ท่วมนะ ก็คือท่วมเนาะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะ ที่ว่าเวลาน้ำท่วมฝั่งเขมรนะพี่น้อง จะไม่ได้มีกู้ภัย ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือนะ คือทุกคนก็ต้องเก็บข้าวของออกกันเองนะพี่น้อง สิ่งที่บ่าวยอดเห็นนะ ก็เลยนำมาเสนอนะพี่น้อง บางที่ก็คือฝนตกหนักนะพี่น้อง ฝนตกหนักก็เริ่มจะท่วมนะ เริ่มจะท่วมบ้านเรือนเนาะ นี่แหละคือเขาบอกว่าใครทำกรรมใด กรรมนั้นต้องตอบสนองนะ เพราะว่าทางฝั่งเขมรเองเนี่ยดูถูกประเทศไทยเนี่ยหนักมากนะพี่น้อง แบบว่าเอาคลิปน้ำท่วมเนี่ยมาล้อเลียน มาเยาะเย้ยนะพี่น้อง สิ่งเหล่านี้มันทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีจิตสำนึกนะ ไม่ได้ว่าเห็นใจนะ เวลาคนที่ลำบากเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้บ่าวยอดก็เลยนำคลิปวิดีโอเหล่านี้นะพี่น้อง มาให้ทุกคนได้ดูว่าเนี่ย ทางฝั่งกัมพูชาก็ท่วมเหมือนกันเนี่ย มีทั้งเด็ก มีทั้งชาวบ้านเนาะพี่น้อง ดูตามถนนนะเนี่ย นี่ บางพื้นที่ท่วมหนัก บางพื้นที่เริ่มท่วมนะ ไม่ใช่แค่ทางฝั่งไทยนะท่วม ทางฝั่งเขมรก็ท่วมเนาะ แต่เราจะสังเกตได้เห็นเนาะ ในพื้นที่ก็จะ ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่มาพูดคุย ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยมาดูแลนะพี่น้อง บอกว่าน้ำจะขึ้นแรงนะ ไม่ได้มีเนาะ น้ำขึ้น ทุกคนก็ปีนขึ้นเสาไฟเองเนาะพี่น้อง เพื่อจะหาที่ปลอดภัยนะ ซึ่งต่างจากประเทศไทยนะพี่น้อง นี่คือน้ำท่วมจริงๆ พี่น้อง อยู่ไอ้กำปงจามเนาะ ประเทศเขมรนะพี่น้อง นี่คือน้ำก็เริ่มไหลทะลักเข้ามานะพี่น้อง อาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ว่าก็ทำให้เห็นว่าเนี่ยเขมรก็ท่วมเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ลาวเนาะ ลาวก็ท่วมบางพื้นที่ ไม่ใช่ท่วมหมดประเทศนะ ท่วมเป็นบางพื้นที่ ประเทศไทยก็เหมือนกัน ท่วมเป็นบางพื้นที่ แต่ว่าเขาเอาไปตีแผ่ข่าวเนาะ หรือว่าเอาไปนำเสนอดูถูกเนาะ หัวเราะเยาะเย้ยนะ พอคนไทยเนาะพี่น้องตอบโต้ คนไทยเอาคืน ก็ทำเหมือนแบบว่าไม่พอใจเนาะ ไม่พอใจกับว่าประเทศไทยทำเนี่ย ทำเขมรเนี่ยใจร้ายรุนแรงเนาะ พวกคุณเนาะริเริ่มก่อน ริเริ่มทำร้ายจิตใจคนไทยหลายๆ อย่างนะครับ น้ำถามว่าท่วมไหม เขมรท่วมเหมือนกัน เหมือนประเทศไทยเลยเนาะ ท่วมเหมือนประเทศไทย ไม่ใช่ว่าไม่ท่วมเนาะ แต่ทำไมไม่มีข่าว หนึ่งแหละเนาะ ทางฝั่งเขมรเองอะพี่น้องอาจจะไม่กล้าลงเนาะ อย่างเช่นชาวบ้านเนี่ย บ่าวยอดก็ไม่ใช่เพจดังๆ นะพี่น้อง ที่บ่าวยอดไปนำมา นี่ก็คือเป็นกลุ่มที่เขาเป็นคล้ายๆ ว่าชาวบ้านแล้วก็อินฟลูช่องเล็กๆ นะพี่น้อง ที่สามารถที่จะลงได้นะแบบนี้ ถ้าปกติเลยคือช่องใหญ่ๆ เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลงได้เนาะ เพราะว่ากลัวอาจจะไปติเนาะ หรือว่าเอาไปปรับทัศนคติ หรือว่าไปจำคุกนะ ถ้าใครโพสต์สิ่งเหล่านี้เพื่อขัดผลประโยชน์ของสมเด็จเดโชฮุนเซน หรือว่าฮุนมาเน็ตเนาะ แล้วก็รองก็ฮุนมานีนะพี่น้อง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะ ไม่สามารถที่จะโพสต์ได้ แต่พอทีนี้ประเทศไทยอะ ถ้ามีชาวบ้านเดือดร้อนเนาะ ก็จะมีข่าวเนาะว่าน้ำท่วม แต่ทางฝั่งกัมพูชาเองเนี่ย เขาฉวยโอกาสนี้นะพี่น้อง เพื่อมาเยาะเย้ยนะพี่น้อง เพื่อมาดูถูกคนไทยเนี่ย ประเทศเสียมน้ำท่วมเลยนะ เขาก็พูดภาษาเขา แต่บางคำบ่าวยอดก็ฟังออกนิดหนึ่งนะพี่น้อง บางคำก็ฟังไม่ออกเลย แต่ว่าก็จับใจความได้ว่าเขาพูดเสียๆ หายๆ เนาะ พูดเยาะเย้ยประเทศไทย ดูถูกคนไทยที่บางคนก็ถือว่าน้ำท่วมก็เสียหายหนักเนาะ แต่แน่นอนแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือประเทศไทยเนี่ยนะเขามีการเยียวยาเนาะ มีการช่วยเหลือ ซึ่งต่างจากเขมรเองนะพี่น้อง ที่เวลาน้ำท่วมมีผลเสียหายก็ออกเงินเนาะ สร้างเอง ไม่ว่าจะเป็นบ้านเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะ เก็บเงินซื้อใหม่ทำใหม่ แต่ประเทศไทยคือทุกอย่างก็ต้องมีการชดเชย มีเงินเยียวยาเนาะ ถามว่าทุกคนอยากให้เกิดขึ้นไหม ไม่นะ ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ แล้ววันนี้บ่าวยอดก็ได้เห็นนะพฤติกรรมของเขมรนะพี่น้อง ที่น้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมทางฝั่งประเทศไทย เอาไปเยาะเย้ย เอาไปดูถูก เอาไปถากถางเนาะ ทั้งที่ ประเทศไทยเนี่ยคอยช่วยเหลือนะพี่น้อง ช่วยเหลือประเทศเขมรเนี่ยมาตลอดเนาะ แต่เขมรไม่รู้จักสำนึกเลยนะพี่น้อง ไม่รู้จักสำนึกเลยนะ ป่วยเนาะ มารักษาที่ไหน โรงพยาบาลไทยเนาะพี่น้อง ถือว่าลูกได้เรียน มาเรียนที่ไหน เรียนที่ประเทศไทยเนาะ คือเขาได้จากประเทศไทยเนี่ยเยอะมากเนาะ คือไอ้ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือว่าเขมรน่ะ เขาจะไม่เหมือนประเทศลาวที่มีแม่น้ำโขงกั้นไว้นะพี่น้อง เขาจะเป็นเพียงคลองเล็กๆ ก็สามารถเดินไปเนาะ ทางฝั่งกัมพูชาเองก็เด็กๆ ก็เดินข้ามมาเรียนในทางฝั่งประเทศไทยเนาะ แล้วบอกว่าประเทศไทยยุคใหม่เนี่ยโดนล้างสมองโดยประวัติศาสตร์เนาะ เอาแล้วเขมรล่ะเนาะ เขมรก็มาเรียนในประเทศไทย ฉะนั้นเขมรพวกที่มาเรียนในประเทศไทยก็คงจะเกลียดเนาะ คงเกลียดเขมรเองเนาะ แต่ก็ไม่ใช่เนาะ ทุกอย่างคือมันมีเหตุและผลของมันเนาะ อย่างวันนี้คือทุกคนก็ได้รู้แล้วเนาะ พฤติกรรมของคนเขมรเนาะ ที่ชอบดูถูกนะพี่น้อง ดูถูกที่แบบว่าน้ำท่วมก็เอามาหัวเราะเยาะเย้ยนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เข้าเบิ่งมาชมก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดนะพี่น้อง แรงงานลาว Channel ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนาะ บ่าวยอดก็มาพูดถึงเรื่องของน้ำท่วมเขมรนะพี่น้อง เพราะว่าเขมรเนี่ยดูถูกประเทศไทยนะพี่น้อง ที่เอาน้ำท่วมประเทศไทยแล้วก็มาพูดมาหัวเราะชอบใจนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยอดสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ